ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่ หุงข้าวเอ้ยนึ่งข้าว มีอะไรให้ช่วย
ไหน
บอกทุเรียนให้หน่อย
ทุเรียนทุเรียน
ใช่ค่ะ บอกบอกทุเรียนหน่อยนะค่ะ พอดีเพิ่ง พอดีบักทุเรียนมาบางเว้นค่ะ ไปเอาไก่ ไปเอาไก่บัดที่นี่ มันเห็นกิโลละร้อยสี่สิบบาทวะ ร้อยสี่โลละร้อยสี่สิบบาท เออมันไม่แพงดี ก็เลยซื้อมา โลละร้อยสี่สิบบาท ที่อื่นมันมีแต่สองร้อยร้อยแปดสิบเงี้ย มาเจอร้านนี้ร้อยสี่สิบบาทหนูก็เลย ซื้อมา อันนี้ประมาณลูกนี้ประมาณสองกิโลกว่า แต่เขาไม่ปอกให้เรานะ เขาบอกว่าไม่ปอกให้ เขาไม่ปอกให้ ขายราคานี้ไม่ปอกให้ แต่ถ้าให้ปอกให้เขาจะคิดอีกราคาหนึ่ง หนูก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวไปปอกเองก็ได้ มาดูว่า พี่นนท์จะปอกได้หรือไม่ จะได้กินไหม งานนี้
หนึ่งโล
สองกิโล สองโลหนึ่งขีด
ทุเรียนมันมียางไหม
ทุเรียนมันมีอย่างมันบ่แม่นแบบนี้ได้อ้าย
ไปเจอใน ไปเจอใน เฟซบุ๊ก
อือฮึ
ทุเรียนมียางก็ฟังไปฟังมาอ๋อ
รอดูว่า จะได้กินไหม พี่บอกเป็นไหม พี่มันไม่ใช่มะพร้าวนะ
บอกไม่เป็น
อ้าว
ถุงมืออยู่ไหน
งานนี้จะได้กินไหม
อ๋อนี่ไงถุงมือ
งานนี้ลูกน้ำจะได้กินทุเรียนไหม ถามจริงๆ บอกเป็นไหมทุเรียน
บอกบอกไม่เป็น
ฮะ
บอกไม่เป็น
บอกไม่เป็น ไม่เป็นก็ต้องเป็น
ไม่เป็นก็ต้องเป็น
ระวังมือนะ เดี๋ยวให้ได้กินเนอะ ไปได้แล้ว ระหว่าง แป๊บนึง แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอา ให้กำลังใจ
หาเหลี่ยมไม่เจอ
มาถึง พี่จะพี่จะบอกว่ามาพี่มาถึงบ้านใหม่ๆแต่ที่พี่จะได้พัก <laughs> กลับกลับมาทำอันนี้ให้เมียนี่นะ ปอกทุเรียน
ลองดูครับ ลองดูนะครับ สุกไหม ทุเรียนไม่เคยปอก
ได้กินมั้ยเนาะ
อืม
พี่เคยดูใน YouTube ไหม
ไม่เคย
หายสิได้กินมั้ยเนาะประเทศนี้นะ
ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เออเฮ้ยเริ่มจะเป็นจริงแล้วเว้ยระวังมือเด้อเป็นห่วง
สุกไหม
ไม่รู้เขาบอกว่าสุกอยู่นะคนขายบอกว่าสุก
คนขายบอกว่าสุก
อืมคนขายก็คงไม่โกหกเราหรอกมั้ง
อืม
แต่รู้สึกเหมือนมันจะมีทั้งหมดกี่พูเนี่ย
สาม
สามพู
ใช่ อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งถ้าปอกไม่โดนนะ แสดงว่า ถ้าปอกไม่โดนเนื้อนะ แสดงว่าปอกเป็น
อ่าฮะ
แต่ถ้าปอกแล้วโดนใช่ไหม ก็คือปอกไม่เป็น
อุ้ย
ไม่โดน ไม่โดนเนื้อ
เอาไหมเราจะไปเปิดร้านขายทุเรียนให้พี่ระวังมือนะ
อือฮึน่าจะสุกเลย
โอ้เอ้ยมัน
ไหนทุเรียน
<laughs> มันไม่ใช่
ตรงนี้ไม่มีภู
มี
มีไหม
นี่ไงนี่ไงภูมันอยู่ตรงนี้
ฝั่งนี้
นี่อันนี้พี่ต้องกรีดตรงนี้ออกนี่นี่นี่ตรงนี้
แสดงว่ามันมีสองอันเหรอ
ใช่พี่ห้านาทีแล้วเฮ้ยได้กินแต่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันเหิม มันหาม
<laughs> มัน มันคือภาษาไทยมาอย่างก่อน
มันเหิม
ภาษาไทยเป็นภาษาอีสาน
มันหาม
พี่ต้องกรีดให้สุด
กินให้สุด
ว้าว อุ้ย เขาทา
หอม
ว้าว อุ้ย ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้ว
ได้แล้วนะ
ได้ละหนึ่งพู หนึ่งพูเล็กๆ เอออันนี้มันทำไมมันแข็งแข็ง
บ่สุกบ่
<coughs> อันนี้พูที่สองนี่คือพลาด พูที่สองมันต้องเป็นแบบนี้ มา
บ่มีสุก
อันนี้มันเหมือนจะเป็นแบบประมาณว่ากรอบนอกนุ่มในเนาะ
อันนี้ผ่ายังไงนะ
พี่ต้องปาดพี่ต้องปาดตัวนี้ออกกัน ตัดหัวมันออกกันอันนี้มันสิมีพูหนึ่งเนี่ยนะ
อันนี้นะ
นะฮะ
ปัด แมนแมนนี่พูดนะ
ใช่ ใช่
ปัดจังไดครับปัดจังได ขอพาเครื่องเรื่องกันนะ อืม
วันไหนไม่ได้ไปดูหมอลำไม่ได้ไปหาลูกสาวก็จะทำแบบนี้แหละพี่น้องคอนเทนต์อยู่กับครอบครัวนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมีอะไรสุขสนุกสนุกโอ้โหดูดิ ว้าวที่รัก ที่อันนี้เอาเอานี้ออกตัดนี้ออกใช่ไหม โอ้น่ากินมาก
น่าน่าจะได้แล้วแหละ
ได้
หยิบใส่
อ๋อ แต่ทำไมมันมันแข็งแข็งอ่ะ คือเป็นจังซี่
สุกยัง
แข็งแข็ง
พ่อค้าพ่อค้าบอกว่า จังได
ว่าลูกค้าบอกว่าสุก แม่ค้าบอกว่าสุกแล้วก็คือสุก มันอาจจะเป็นกรอบนอกนุ่มในอะไร ทำไมแข็งแข็งวะ
สุกยัง
มันแข็งแข็งอ่ะ จริงอ่ะ
ยังไม่สุกอ่ะ
อืม สุกน่าจะน่าจะยังกินไม่ได้ปะ
อืม
อีก เดี๋ยวก็แกะแล้วก็แกะเลยให้มันหมดแล้วก็
แกะเลยเนาะ
บ่มเอารถ ไปบ่มบ่มในตู้เย็น มันเป็นแม่ค้าใหม่แหมเพิ่นไปรับมา
อืม
แล้วเพิ่นบ่รู้ว่าอั่นแล้วเพิ่นก็เคาะเบิ่งเพิ่นว่ามันสุกแล้วมั้งว่าซั่นว่ามื้อนี้สุกแล้วว่าซั่นว่า
อืม อืม
เราก็โดยที่ว่าเราก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นตั๋วเราหรือบ่ตั๋ว แต่มันแข็งแข็งมันแข็งเลย รู้คือเสียดายมันแต่ พี่แกะเลย มันจะยังบ่ทันได้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ดึงเลยครับ
อืมโอ้ย
คนปาดมือมายังล่างครับ
ทำไมวะ
ต้องอาศัยอีกคนหนึ่ง นี่
แกะ พี่ลองแกะ มันแกะไม่ได้ แกะไม่ได้ มันคือแกะไม่ได้ เออ ในที่สุดก็ได้กินบักทุเรียน ขอบคุณค่ะ